สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะพามาดูข่าวร้อนนะครับ ที่กำลังร้อนระอุทั่วโลกขณะนี้ก็คือ ข่าวอิสราเอลนะครับอิสราเอลกับปาเลสไตน์นะครับ สองประเทศนี้นี่ครับอิสราเอลเนี่ยครับนี่คืออิสราเอลนะครับ <coughs> สองประเทศนี้ เกิดข้อพิพาททะเลาะเบาะแว้งกันมาเป็นเวลายาวนานมาก ซึ่งตอนนี้ทั้งสองประเทศกำลังสู้รบกันอย่างหนักหน่วงเลยนะครับตามคลิปวิดีโอด้านซ้ายนี่ที่ผมบันทึกมาให้ดูนะครับปาเลสไตน์ยิงจรวดไปอิสราเอลนะครับ เริ่มต้นคือประวัติศาสตร์โดยสังเขปก่อนนะครับ ประเทศอิสราเอลนี้เดิมทีนี่คือ เป็นของปาเลสไตน์นะครับจากประวัติศาสตร์นะครับความเป็นมา อิสราเอลเพิ่งก่อตั้งมาได้ประมาณ70 ปีนี่เองนะครับ แต่ก่อนเนี่ย อิสราเอลเนี่ยเป็นของปาเลสไตน์นะครับ เป็นประเทศปาเลสไตน์อยู่ภายใต้ปกครองของอาณาจักร ออตโตมันมาหลายร้อยปีแล้วนะครับ จากประวัติศาสตร์คร่าวๆนะครับ แต่เพราะอะไรทำไมถึงกลายมาเป็นประเทศอิสราเอลเท่าที่สังเกตดูคือ search เข้าไปใน Google Map เนี่ย จะไม่ขึ้นเลยนะครับปาเลสไตน์จะขึ้นแค่อิสราเอลนะครับเนี่ยครับ คือปาเลสไตน์จะหายไปจากแผนที่โลกเลยก็ว่าได้นะครับ ทั้งหมดเลยนี่ครับ คืออิสราเอลนะครับเดิมทีเป็น ของปาเลสไตน์นะครับ เนี่ยครับอยู่ภายใต้ปกครองของอาณาจักรโรมันมาก่อนนะครับ เหตุผลอะไรถึงกลายมาเป็นอิสราเอลนะครับ เมื่อหลังจาก สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และได้เกิดการล่มสลายของ อาณาจักรออตโตมันนะครับ ชาติมหาอำนาจ ฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับ ที่ชนะสงคราม ได้กำหนดให้อังกฤษเข้ามาปกครองดินแดนที่ชื่อว่าปาเลสไตน์นะครับ ซึ่งเป็นฝั่งตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนนะครับ <coughs> ก็คืออังกฤษเข้ามาปกครองนะครับ เริ่มต้นอังกฤษพออังกฤษเข้ามาปกครองแล้วก็ อังกฤษได้ขอกับปาเลสไตน์นะครับ เพื่อจะนำชาวยิวเข้ามาอยู่อาศัยในปาเลสไตน์ สมัยนั้นชาวยิวประชาชนทั่วไป ที่แพ้สงครามโลกแล้วก็หนีอพยพ จากลัทธินาซีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ประมาณนี้โดยสังเขปนะครับ ผมข้อมูลอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับ ก็หนีอพยพเข้ามาอยู่ในปาเลสไตน์ซึ่งอังกฤษก็ได้ร้องขอ ให้ปาเลสไตน์รับ แล้วก็ให้อยู่อาศัยปาเลสไตน์ก็ใจดีนะครับ รับให้อยู่อาศัยนะครับ อยู่อาศัยแล้วพออยู่อาศัยแล้วก็ เพิ่มจำนวนประชากร นะครับ ชาวยิวก็เพิ่มจำนวนประชากรมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็ กลายเป็นว่าเริ่ม ทะเลาะกับ ชาวอาหรับนะครับ เริ่มมีเรื่องทะเลาะกันละหองละแหง แย่งพื้นที่ที่อยู่อาศัยกันนะครับ จนเกิดการสู้รบนะครับ แล้วทีนี้ต่อมาอังกฤษได้ ส่งเรื่องให้สหประชาชาติตัดสินนะครับ เพราะว่าเกิดการสู้รบกัน ค่อนข้างหนักขึ้นนะครับ ค่อนข้างหนักนะครับ อังกฤษได้ส่งเรื่องให้สหประชาชาติตัดสิน สหประชาชาติได้ตัดสินได้เสนอ แบ่งเป็นสองรัฐ ซึ่งเป็นรัฐอาหรับและรัฐยิวนะครับ รัฐอาหรับและรัฐยิว นะครับ อันนี้คือแม่น้ำจอร์แดนนะครับ นี่คือแม่น้ำจอร์แดน แบ่งเป็นสองรัฐ รัฐอาหรับและรัฐยิวนะครับ ยารูซาเล็ม นะครับ พูดผิดประการใดก็ขออภัยนะครับ นี่ครับ ยารูซาเล็มเนี่ยครับ ที่วงกลมเนี่ยครับ เป็นเมืองนานาชาตินะครับ และก็มี ตั้งเป็นเมืองหลวงนานาชาตินะครับ เป็นเมืองนานาชาตินะครับ ก็ชื่อว่า เมืองเยรูซาเล็มนะครับ ที่ แบ่งนานาชาติก็ได้แบ่งเป็นรัฐอาหรับรัฐยิว แล้วก็เป็นเมืองนานาชาตินะครับ ซึ่งได้แบ่งในปีคริสตศักราช 1947 นะครับ แต่การแบ่งนี้คือ ผู้นำ ฝ่ายยิวนะครับ เห็นด้วยกับสหประชาชาติยอมรับ ผลการแบ่ง แต่ผู้นำฝ่ายอาหรับ ไม่เห็นด้วยครับ ไม่ยอมรับการตัดสินของสหประชาชาตินะครับ เพราะว่า มันเป็นบ้านเมืองเขาอะเนาะ จะมาแบ่งแบบนี้เป็นใครใครก็ไม่ยอมแต่ ถ้าจะพูดถึงก็มันก็น่าเห็นใจชาวยิวนะ เพราะเขาก็ไม่มีที่ไปหลังจากแพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง นะก็ว่ากันไปครับ ก็ไม่เห็นด้วยนะครับ ก็ปฏิเสธนะครับ ผู้นำอาหรับ ต่อมานะครับ ผู้นำยิว ก็ได้ประกาศ ตั้งรัฐ อิสราเอล เมื่อปี 1948 นะครับ ผ่านหลังจากนั้นมาไม่นานหลังจากที่สหประชาชาติ ตัดสินแบบนั้นแล้วก็ผ่านมาอีกไม่นานเพียงปีเดียวครับ ยิวก็ได้ประกาศตั้งเป็นรัฐอิสราเอลนะครับ แล้วมีจุดพีคสำคัญมากกว่านั้นนะครับกับการสู้รบในอิสราเอลนี่คือ หลังจาก ผู้นำยิวประกาศตั้งรัฐอิสราเอลแล้วนะครับ ชาติพันธมิตรที่เป็นประเทศอาหรับเหมือนกันนะครับอาหรับ ก็ต่างไม่พอใจนะครับ ก็อยากช่วยเหลือปาเลสไตน์นะครับ จึง ทำการเปิดศึกนะครับ เปิดศึกกับอิสราเอลนะครับช่วงนั้น5ประเทศนะครับ5ประเทศอาหรับที่อยู่ล้อมรอบอิสราเอลก็คือ มี จอร์แดน แล้วก็อียิปต์เลบานอนซีเรียอิรัก เป็นต้นนะครับ5ประเทศนี้ ก็จะช่วยปาเลสไตน์นะครับจะช่วยชาวปาเลสไตน์ เพื่อจะแย่งชิงเอา ปาเลสไตน์กลับมาจากอิสราเอลนะครับ5ประเทศ จึงได้ออกแผนการให้ อพยพ ชาติชาวอาหรับที่อยู่ในปาเลสไตน์ 700,000 คน ออกมานะครับ อพยพออกมา อยู่ในจอร์แดน เพื่อ5ชาติ อาหรับจะเข้าไปถล่มอิสราเอลจะได้ไม่มีประชาชน ชาวปาเลสไตน์โดนลูกหลงนะครับ กะว่าจะถล่มอิสราเอลให้ราบเป็นหน้ากอง แต่ผลปรากฏว่า5ชาติ5-1ล้มอิสราเอลไม่ได้นะครับ ล้มไม่ได้ต่อมา ชาติอาหรับ ก็ ในเมื่อสู้ไม่ได้แล้วไม่ใช่สู้ไม่ได้อย่างเดียวยังโดนเขายึดประเทศไปด้วยอียิปต์ก็โดนจอร์แดนก็โดน ต่อมาในปีคริสตศักราช 1979 นะครับอียิปต์กับจอร์แดนก็ได้ ประกาศรับรองยอมรับ รัฐอิสราเอลให้เป็นประเทศ ให้เป็นรัฐอิสราเอล แบบเป็นทางการนะครับเพราะว่าสู้ไม่ได้ครับด้วยเหตุผลนี้ ก็เลยทำให้ ปาเลสไตน์หายไปจากแผนที่โลกนะครับแต่ถึงแม้ว่าประเทศปาเลสไตน์จะหายไปจากแผนที่โลก แต่ประชาชนชาวปาเลสไตน์ยังไม่หายจากโลกนะครับ ก็ยังเหลือ 700,000 คนที่กลายเป็นผู้อพยพ ที่อยู่ในจอร์แดนนะครับเขาก็ได้ตั้งกองกำลังเพื่อ จะกลับไปสู้รบ เอาปาเลสไตน์กลับคืนจากอิสราเอล แต่อย่างว่าล่ะครับ มันก็มีความเป็นไปได้น้อยน้อยน้อยมากๆเลยครับ ที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันอยู่ ชาติที่หนุนหลังอิสราเอลก็มีแต่ชาติใหญ่ๆทั้งนั้น เอาละครับ เราก็จะ จบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับ กราบสวัสดีครับ